สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากันย์ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนเมษายนนะคะ 1-15 เมษายน 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตพลังงานตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวกันย์กันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง Energy นะคะ Three of Wands การรอคอย Two of Cups ด้วยความรัก Knight of Pentacles Knight of Wands และ The Empress นะคะอะไร Energy ของชาวกันย์นะคะ ขึ้น Three of Wands เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ เรารอคอยนะคะ 1. รอคอยคนที่ใช่นะคะ 2. รอคอยที่จะได้ มาพบเจอ นะคะ รอคอยการกลับมารอคอยการได้พบเจอกัน มันเต็มไปด้วยความรักนะคะ คุณอยู่ในช่วง ภวังค์แห่ง การตกหลุมรักนั่นเอง falling in love นะคะ ความรักที่ทั้งสองคนเนี่ยมีให้ต่อกันนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณเจอแล้วสำหรับคนที่ใช่เนาะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้มากมายนักนะคะ Nine of Pentacles มันเต็มไปด้วยการวางแผนนะคะ อาจจะคิด วางแผนไปข้างหน้าว่าเราจะ ทำยังไงนะคะ ที่จะได้ มีความรักที่ดี มีการลงเอยกัน หรือว่ามีการได้พบเจอกันอะไรก็ตาม นะคะ เราปรารถนาที่จะได้นะคะในสิ่งนั้น แต่ว่ามันยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ เป็นในช่วงของการวางแผนนั่นเอง แต่ว่าในอนาคตเหมือนกับว่าคุณพร้อมที่จะ ไปต่อ คุณพร้อมที่จะเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ take a risk นะคะ แบบเหมือนกับว่าถ้าคุณเจอคนที่ใช่แล้วจริงๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่ามันจะยากลำบากหรือว่ามีอุปสรรค ขวากหนามสักแค่ไหนอะไรเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะเสี่ยงไปกับมันนั่นเองนะคะ The Empress แต่มันจะต้องขึ้นอยู่กับ ความเป็นตัวตนของคุณด้วยนะคะ ชาวกันย์ The Empress คุณต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียว นะคะ ถ้าความรักครั้งนี้คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่ง เพราะนั้นคุณคิดว่าถ้าไม่เป็นที่หนึ่งเนี่ย บางทีคุณอาจจะ ไม่เลือกนะคะ ไม่เป็นอะไรซะเลยดีกว่านะคะ คุณต้องการที่จะเป็นที่หนึ่ง เป็นคนที่รักที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาคือคนที่คุณรักมากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณก็หวังว่า เขาก็จะรักคุณมากเป็นที่หนึ่งเช่นกัน โอเค นี่ก็คือ energy ของชาวกันย์นะคะ ต่อไปเราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร energy ของเขาคนนั้นนะคะ ของชาวกันย์ King of Wands energy ของธาตุไฟมาแรงนะคะ เมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาตอนช่วงนี้อาจจะเป็นแบบ โฟกัสในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะเรื่องของการงานฐานะความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดมองการไกลถึงอนาคตข้างหน้าเนาะ เขาเต็มไปด้วยพลังงานที่ สนใจใคร่รู้ในตัวคุณนะคะ มี passion ในตัวคุณมากๆ King of Swords ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม Five of Cups นะ Eight of Swords Five of Cups และ Eight of Cups เอาล่ะ แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ย จู่ๆก็อาจจะมีการเฉยชาใส่คุณนะ มันอาจจะมีบางช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่า เอ้ย เขาแบบ เหมือนกับรักใคร่ นะ เสน่หาเรามากๆเลยนะคะ แบบเหมือนเรารู้ว่าเขาเนี่ยสนใจใคร่รู้ในตัวเรานะคะ กระตือรือร้นมากๆ แต่จู่ๆเขาก็เหมือนกับ นิ่งเฉยไปนะคะ เหมือนมีอะไรในใจนะ เป็นการนิ่งเฉย เป็นการที่แบบเขาคิดอยากจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่า ด้วยปัญหาอุปสรรครายล้อม แล้วก็มันเหมือนมีปัญหาที่ตัวเขานะคะ ปัญหาจากสิ่งแวดล้อมของเขาอะที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรนานาตรงนั้นมาได้ แล้วมันก็เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะคะ พยายามที่จะหาทางออกซึ่งกันและกัน แต่มันก็ไม่หาทางออกไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถ take action ขยับเขยื้อนอะไรได้ มากมายนักนะคะ ไม่สามารถก้าวข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคที่มีนะคะ สิ่งที่เขาได้ก็คือความเสียใจ นะคะ เขาคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันเนาะ ทำด้วยกันมาในอดีตอะ ภาพโมเมนต์สำคัญอะไรก็ตาม นะคะ แต่มันเหมือนว่า ปัญหาตรงเนี้ย มันทำให้คุณกับเขาอะนะคะ แบบอาจจะ มีการขาดการติดต่อกัน หรือว่าไม่ได้พูดคุยกันในบางช่วงนะคะ แล้วก็ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะต้อง เอาตัวห่างจากคุณออกมานะคะ หรือว่าแบบเอาใจออกห่าง เอาตัวออกห่างอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่แบบเหมือนกับ รักษานะคะ จิตใจของตัวเองไว้ให้ได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรค เรื่องของความรักตรงนี้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะเห็นเขามึนชามึนเฉยใส่คุณนะคะ หรือว่าดูห่างเหินไป หรือแม้แต่เขาจะบอกว่า ห่างกันสักพัก หรือว่าแบบ เป็นการที่แบบเราเห็นว่าเขาอะดูห่างไกลจากเราออกไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ energy ของเขานะคะ นี่เราลองไปดูซิว่าสถานการณ์หลักเป็นอย่างไรนะคะ สี่ไม้เท้า คุณน่าจะมีเรื่องของ <coughs> การที่ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะ เพราะว่า คุณนะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคู่แบบเนื้อคู่ คู่แท้ Twin Flame Soulmate อะไรพวกนี้เลยนะคะ คุณมีความเชื่อในเรื่องนี้มากๆนะคะ แล้วก็คุณมีการคาดหวังในเรื่องของการที่จะได้แต่งงานกับเขา การได้อยู่เคียงข้างกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาอุปสรรคมันเยอะมากๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ เช่นในเรื่องของ ความห่างไกลนะคะ การที่คุณกับเขาต้อง มีการอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย แล้วก็ความไม่ไว้ใจด้วยนะคะ ความหวาดระแวงสงสัย ไม่ไว้ใจว่า อาจจะมีการไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันมีปัญหาอุปสรรคจากภายนอกเข้ามานะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว นะคะ ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องเข้ามามีอิทธิพล ค่อนข้างสำคัญ นะคะ หรือว่าแบบ <coughs> บางทีเป็นความรักที่มีมากกว่าคน2คน3คนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาทำอะไรลับหลังหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะมีการคิดในใจ นะคะ ต่างคนต่างคิดไปก็ได้ว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราไหม เขาพูดจริงหรือเปล่า เขาหวังอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็มีในเรื่องของ สิ่งที่เคยได้ร่วมลงทุนลงแรงกันไปนะคะ ความรักเนี้ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการใช้เวลาร่วมลงทุนลงแรงกันมาเยอะแล้วนะคะ สานต่อความสัมพันธ์กันมานะ ด้วยความผูกพันนะ ด้วยความยากลำบาก ทีนี้เนี่ย เราก็อาจจะมานั่งพิจารณาว่าสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงเนี่ยมันจะให้สิ่งดีๆที่ตอบแทนกลับมาบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ นอกเหนือจากความผูกพันตรงนี้มันจะเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่า ในความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจากจิตใจที่ลึกซึ้งจริงๆ หรือว่า มีการคาดหวังอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของการ support ช่วยเหลือนะคะ หรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีในเรื่องของการ support การเงินก็ได้หรือ support อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาต้องการอะไรนะคะ เขาหวังอะไรจากเราอะไรแบบนี้ 3 ไม้เท้านะคะ เป็น energy ของ คนที่อยู่ไกลนะ มันมีในเรื่องของการรอคอยนะคะ ปัญหาอุปสรรคเลยนะ เป็นปัญหาอุปสรรคก็คือการอยู่ห่างไกลกัน นะคะ หรือไม่ก็มีความรู้สึกว่ามันต้องรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ รอคอยการได้กลับมาพบเจอกันได้รอคอยกลับมาพูดคุย นะคะ แล้วก็ คือการรอคอยเนี่ยมันเต็มไปด้วยความหวังนะความหวังว่าที่จะ ได้เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างมีความสุขสดชื่นความสัมพันธ์นี้มันได้เริ่มต้น ในทิศทางที่ดีมาก่อนนะคะ The Sun มันมีความสุขมากๆ มันมีในเรื่องของ ความรู้สึกนะคะที่ เป็นเหมือนความใกล้ชิดนะเป็นเหมือนความจริงใจที่ได้ให้ต่อกันนะคะคุณอาจจะมีเรื่องของวัยนะคะเป็นรักต่างวัยอะไรแบบนี้นะคะที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แต่มันก็มีความสุขมากๆอะนะคะถึงตอนนี้เนี่ยเวลาที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะมันก็มีความสุขมากเลย นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอดนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็มี ในลักษณะของความเป็น The Hangman เข้ามานะคะเหมือนกับต่างคนต่างก็นิ่งเฉยนะคะเหมือนกับ โอเค วันนี้เราพูดคุยกันอยู่ดีๆนะมีความสุขสนุกสนานพรุ่งนี้มีการเงียบใส่กันซะงั้นนะคะมันเหมือนแบบเหมือนมีคนมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็แบบไปอยู่ในมุมของตัวเองอะไรเงี้ยทำให้อีกคนนึงก็เลยแบบต้องอยู่ต่างคนต่างอยู่กันไปต่างคนต่างก็คิดนะ คิดกันไปคนละอย่างคนละทิศละทางเหมือนกับว่า มันอยู่บนพื้นฐานของลักษณะของความที่เหมือน มีความสงสัยในตัวของกันและกันด้วยนะคะอาจจะยังไม่ค่อย แน่ใจยังไม่ค่อยไว้ใจมากนักนั่นเอง คุณพยายามถามหัวใจตัวเองหลายครั้งเนาะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆหรือเปล่า เขารักเราจริงไหมนะคะแล้วก็ เสียงภายในใจของคุณอะ มันก็บอกอะนะว่า เขาอะน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแหละเพราะมันมีความสุขมากๆเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันนะ การเริ่มต้นมันก็ดีด้วยแต่ทำไมอะบางครั้งมันก็ดูเหมือน มันมีความเสียใจเข้ามานะคะ จริงๆแล้วทั้งคุณทั้งเขาเลยมันมีในเรื่องของ อะไรที่มักจะทำให้เกิดความ บาดหมางหรือว่าเกิดความเสียใจได้ตลอด นะคะเหมือนกับ3วันดี4วันไข้นะคะ 2-3 วันเอามีความสุขดีอีก 2-3 วัน ทำไมกลายเป็นนิ่งเฉยใส่กัน นะคะแล้วก็ในช่วงที่นิ่งเฉยเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าเขาไปทำอะไร นะคะมันก็เลยคิดเตลิดเปิดเปิงไพ่นี้ก็คือวิตกกังวลนะคะว่าเขาทำอะไร ลับหลังหรือเปล่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไหมนะคะไม่ใช่ฝ่ายคุณอย่างเดียวฝ่ายเขาก็เช่นกัน นะคะว่าคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่ากลายเป็นว่าต่างคนต่างเหมือนไม่ค่อยไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะก็ทำให้แบบ เกิดความ1ระยะห่าง2เกิดในเรื่องของ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าถามถึงในพื้นฐานเนี่ย พื้นฐานมีความผูกพันนะคะ มีความแบบ มันเป็น energy ของความที่เป็นคู่เนาะเป็นความรู้สึกดีๆที่แบบได้อยู่ด้วยกันอยากที่จะสร้างอนาคตด้วยกันการรอคอยที่จะได้มา ใช้ชีวิตร่วมกันการได้แต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะวาดหวังหรือวางแผนในเรื่องของการแต่งงานแล้วด้วยซ้ำนะแต่มันเหมือนกับยังอยู่ในภาวะที่ทำอะไรไม่ค่อยได้มากในช่วงนี้นั่นเองเอาล่ะนี่ก็คือนะคะสถานการณ์ของชาวกันย์ต่อไปเราไปดู ข้อความในใจของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในใจมีข้อความอะไรอยากบอกชาวกันย์บ้าง My heart has been revealed I can't hide it anymore เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกความในใจก็ได้เนาะ หรือแม้แต่ คำว่ารักในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินจากเขา นะคะเหมือนเขา ไม่เปิดเผยนะคะความรู้สึกแต่จริงๆแล้วอะ เขามีความรู้สึกมากๆนะ แล้วเขาก็ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาก็อยากจะบอกความรู้สึกคุณเหมือนกัน นะคะเขาไม่สามารถที่จะซ่อนมันได้อีกต่อไปนะ หรือสิ่งที่เขาซ่อนไว้เนี่ยเขาไม่อยากจะซ่อนมันอีกแล้วเขาอยากจะบอกความจริงบางอย่างกับคุณนั่นเอง I never invest deep feeling for anyone because I don't want to get hurt นะคะ คนคนนี้เขา ค่อนข้างกลัวในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจนะคะเขาก็เลยไม่อยากที่จะไป ลงทุนลงแรงกับเรื่องของความรักมากมายกับใครนะก็อาจจะเคยเสียใจหรือผิดหวังมาก่อนก็ได้นะคะเขาก็เลยไม่ค่อยกล้า นะ เขาไม่ค่อยกล้าคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขามีความรักให้เราจริงหรือเปล่านะ เขากลัวในเรื่องของความผิดหวังค่ะเขากลัวในเรื่องของความเสียใจ I feel trapped inside my head แต่มันก็เหมือนเป็นกับดักอยู่ในหัวของเขาอะที่แบบ มันเขาก็วนอะนะคะคิดวนแล้วก็แบบหาทางออกไม่เจอหรือว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ก็ตาม I feel freedom where I stand now มันเป็นช่วงที่เขาแบบเหมือน การที่เขาได้อยู่ห่างจากคุณ นะคะ มันเป็นช่วงที่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขามีอิสระนะคะหรือว่ามีการได้ปลดปล่อย นะคะบางอย่างก็ได้นะ I have hard time being rebel เพราะว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ สลับซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคะเขาอาจจะไม่อยากที่จะบอกในเรื่องของปัญหาของเขาที่มี ให้กับคุณได้รู้นะคะ การที่เขาบางทีนิ่งเงียบไปเนี่ยนะคะเพราะเขามีปัญหาหลายอย่างปัญหาถาโถมหรือว่าอยู่ในช่วงของ ความเศร้าความเสียใจของเขาด้วยก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นความเศร้าที่มาจากความรู้สึกของเขานะคะที่มาจากความรักครั้งนี้หรือแม้แต่ความเศร้าที่มันเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาอะไรใดๆก็ตามนั่นเอง โอเค ต่อไปเราไปดูภาพโมเมนต์สำคัญบ้างนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกันนะ ภาพสำคัญ เหตุการณ์สำคัญนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์เนี่ยเรามักจะเห็นว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มีการโกรธกันงอนกันอยู่ บ่อยๆนะคะ เป็นระยะระยะ แล้วก็มีคนที่แบบคอย งอนง้อนะคะ เพราะว่าเขารักอ่ะ เขารักนะ เขาก็เลยแบบ พยายามลดอีโก้อัตตาตัวตนของตัวเองลงนะคะ งอนง้อความสัมพันธ์ แล้วก็มันก็มีการแบบเหมือนได้ พูดคุยกันเนาะ ได้พูดคุยเจรจาปรับความเข้าใจอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะมีช่วงที่แบบเหมือนกับ ได้เปิดเผยนะคะ หรือว่าได้อะไรล่ะ เปิดเผยความจริงบางอย่างออกมานะคะ ให้กันและกันรู้นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ การรอคอยในอนาคต คือคุณอาจจะรอคอยมานานนะคะ ณ ช่วงนี้ไปจนถึงอนาคต อันใกล้เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการสิ้นสุดการรอคอยก็ได้ แต่มันเต็มไปด้วยการตัดสินใจค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบโอเค รู้สึกว่าจะความรักจะสมหวังแล้ว สิ้นสุดกับการรอคอยแล้ว ความรักมาถึงสิ่งที่เราต้องการปรารถนาแล้ว แต่ดันติดอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่เราจะต้องเลือก นะคะ จะต้องเลือกและจะต้องตัดสินใจว่าเราจะไปทางทิศทางใดดีนั่นเองค่ะ สองดาบ ทีนี้เราไปดูว่า เส้นทางแห่งความรักของชาวกันในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เส้นทางแห่งความรักของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย Divine Feminine Missing Piece Healing Process มีอะไรอีกไหม Sudden Event คือมันจะมีในช่วงโมเมนต์เหมือนกันที่แบบความรักของคุณนะมันเป็นเส้นทางที่มักจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเนาะ กระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้นะคะ ฝ่ายที่มีอิทธิพลมากๆอ่ะคือฝ่ายหญิงนะคะ พลังงานของฝ่ายหญิงอ่ะ นะคะ ที่แบบ ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ ในการ take action กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ การที่บางทีคุณห่างหายไปถึงต้องขั้นเยียวยารักษาจิตใจ นั่นก็คือแบบมันมีความรู้สึกมาก มีความรู้สึกลึกซึ้งมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ การที่คุณขาดหายไปเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่หายไปเลย missing piece นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสองคนเนี่ยบางทีมันรู้สึกขาดกันแล้วมันยากนะที่จะขาดกันไป คือบางทีเนี่ยไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งก็มีความรู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรที่ขาดหายไปในชีวิต นะคะ มันเหมือนกับเราจะ เราจะอยู่ได้ยากอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอยู่ได้แหละ นะคะ ด้วย Queen of Pentacles เนี่ยนะคะ คุณสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างามนะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบอยู่กับเขาแล้วเราเหมือนขาดอะไรไปนะคะ ให้หันไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินของตัวเองนะคะ คุณสามารถที่จะอยู่ได้ ไม่งั้นเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกเหมือนชีวิตมันว้าวๆแหว่งๆเนาะขาดไปแล้วก็มันจะทำให้เกิดความ เศร้า นั่นเอง โอเค ต่อไปเราไปดูนะคะ ว่าลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ holding on ยังไงก็ตามมันเหมือนกับก็ต้องไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันพอห่างหายนิ่งเงียบไปอ่ะ มันก็คิดถึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถลืมเลือนได้นะ จะคิดถึงกันตลอดตลอดนะคะ บางทีห่างไป1วันก็คิดถึงแล้ว1อาทิตย์1เดือนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ลืม นั่นเอง นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมันจะต้องไปต่อ เพราะว่า เป็นการตามหัวใจตัวเองอะนะ ตามใจตัวเอง ตามหัวใจของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันขาดกันได้ยากนั่นเองสำหรับลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปดูข้อแนะนำนะคะ เราไปดูคำแนะนำจาก Angel กันว่า Angel อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวกันย์ในช่วงนี้ นะคะ Passion ความรักเนี้ย มี passion ต่อกันสูงมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน happy มันมีความสุขนะคะ มีในเรื่องของเนี่ยการใช้เวลาอยู่ร่วมกัน แต่ว่าปัญหาความสัมพันธ์เนี้ยเป็นเรื่องของครอบครัวแหละ ครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีอิทธิพลนะคะ หรือมันมีในเรื่องของครอบครัวที่ต้องไปดูแล นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องไปดูแลครอบครัว ครอบครัวเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์นะคะ แต่มันก็ต้องเยียวยาครอบครัวก่อน ต้องดูแลครอบครัวก่อนนั่นเอง Separation <coughs> อาจจะต้องมีในช่วงของการ separation แหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ separation ของคุณอ่ะ มันจะมีเกิดขึ้นก็จริงอะนะ แต่ว่าด้วย energy ของ soulmate อ่ะ มันมีพลังมากๆเลย นะคะ มีความเป็น energy ของ soulmate สูง <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะตัดขาดจากกันอ่ะ มันก็เลยเป็นไปได้ยากนะ แต่ถ้าคุณตัดขาดกันมานานแล้วนะคะ คุณตัดขาดจากใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่าโอเคคุณหมดซึ่ง passion แล้วนะคะ แล้วมันยากที่จะไปต่อแล้ว ยากที่จะเยียวยาแล้วอ่ะ คุณจะได้พบเจอกับ soulmate ที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ยังไงคุณก็ต้องดิวต้องเกี่ยวพันอยู่กับenergy ของความเป็น soulmate soul connection อะไรแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อคิด ข้อคิดสำหรับชาวกันย์คืออะไรนะคะในช่วงนี้ Believe in yourself เชื่อในตัวเองนะคะ Don't give up อ้าว อย่าเพิ่งเลิกล้ม อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อน นะคะ เป็นข้อคิดนะ คุณกำลังคิดถอดใจจากใครบางคนอยู่หรือเปล่าคะ แบบไม่ไหวแล้ว 3 วันดี 4 วันร้าย ทำให้เราต้องเครียด ต้องคิดมากอะไรแบบนี้ ถอยดีกว่า ถอดใจดีกว่า เอาไพ่ขึ้นมาบอกว่า don't give up อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งถอดใจ ถ้างั้นนะคะ เราไปดู นะคะ ข้อความที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful <coughs> เขาให้หลับตานะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าคุณคู่ควรกับ ความสุขนะคะ You can allow joy into your life regardless of the circumstance you currently find yourself in ค่ะ คุณนะต้องเปิดหัวใจนะคะ ให้ความสุข นะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ คือ คุณต้องยึดหลักในเรื่องของความสุขไว้เลยนะคะ เพราะว่าความสุขจะดึงดูดทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง นะคะ ให้เริ่มต้นจากตัวเอง มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ในทุกๆวินาที ทำให้มันมีความสุขนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวกันย์นะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์การคอมเมนต์ใน Channel นะคะ ฝากคำถาม ไว้ด้านล่างได้นะ แล้วก็คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว เรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าดูดวงให้ตัวเองก็แล้วแต่ ติดต่อได้ที่ไลน์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวกันย์ทุกคนที่ได้เข้ามาดูนะคะ มีความสุข มีความสำเร็จ มีความสมหวังในทุกๆอย่างนะคะ สุขภาพแข็งแรง ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ